อยู่ว่ากฎหมายนี่ทำให้ชาวไร่เดือดร้อนนะฮะ นะหมดอาชีพนะครับ ซึ่งมัน มันไม่จริง
สื่อท้องถิ่นสี่ภาคทั่วประเทศร่วมประชุมสัมมนาสนับสนุนกฎหมายบุหรี่ฉบับใหม่ครับ เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา สื่อท้องถิ่นจากสี่ภาคทั่วประเทศจำนวน แปดสิบ คนร่วมรับฟังข้อเท็จจริงและความจำเป็น ของร่างพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่เพื่อช่วยการปกป้องเด็กและเยาวชนไทยจากการเสพติดบุหรี่ณโรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจ เลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่เปิดเผยว่า มาตรการต่างๆในร่างพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ จะมีผลทำให้จำนวนเยาวชนรายใหม่ที่เสพติดบุหรี่ลดลง โดยกฎหมายฉบับใหม่นี้พัฒนามาจากกฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเพื่อให้ทันกับกลยุทธ์ทางการตลาดของอุตสาหกรรมบุหรี่ และจำกัดการเข้าถึงยาสูบของเยาวชนที่กฎหมายฉบับปัจจุบันยังไม่ครอบคลุม รวมทั้งส่งเสริมการไม่สูบบุหรี่เกื้อหนุนและสร้างแรงจูงใจให้ผู้สูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่เพิ่มขึ้น อันจะทำให้ประชาชนมีสุขภาพดีขึ้นและรัฐบาลสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ได้มากขึ้น อีกทั้งยังปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศ ภายใต้อนุสัญญาควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลก ที่มี หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศเป็นภาคีสมาชิก เป็นการแสดงถึงความจริงใจของรัฐบาล ในการที่จะปกป้องคนไทย จากพิษภัยร้ายแรงของยาสูบและฟันบุหรี่มือสองตามเจตนารมณ์ของอนุสัญญา ตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมามีกลุ่มและองค์กรต่างๆออกมาคัดค้านร่างพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบที่กระทรวงสาธารณสุขเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณานำขบวนโดย สมาคมการค้ายาสูบไทย สมาคมผู้บ่มผู้ปลูก และผู้ค้าใบยาสูบไทย และสภาธุรกิจอเมริกาอาเซียน ทั้งหมดสนับสนุนโดยบริษัทบุหรี่ข้ามชาติทั้งสิ้น การกระทำของกลุ่มคัดค้านได้ทำการเคลื่อนไหวโดยการส่งจดหมาย ถึงนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและสนช รวมทั้งออกข่าวคัดค้านผ่านสื่อต่างๆอ้างเหตุผลว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะทำให้ผู้ค้าปลีกยาสูบและชาวไร่ยาสูบเดือดร้อนอย่างหนัก ซึ่งในความเป็นจริงผู้ค้าปลีกแต่ละรายจะได้รับผลกระทบน้อยมาก จากหลักฐานที่ผ่านมาตลอดเวลา ยี่สิบ กว่าปีแม้จะมีมาตรการต่างๆเพื่อการควบคุมยาสูบออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ผลที่เกิดขึ้นคือยอดขายบุหรี่ซิกาเรต ไม่ได้ลดลงจากปีละ สองพัน ล้านซอง เนื่องจากประชากรที่เพิ่มขึ้น ปัญหาจริงจึงอยู่ที่บริษัทบุหรี่ที่ไม่ต้องการให้กำไรปีละหลายพันล้านบาทลดลง ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตกล่าวเพิ่มเติมว่า สื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อท้องถิ่น มีบทบาทสำคัญในการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นการส่งผ่านข้อมูลข่าวสารไปยังกลุ่มประชาชนในท้องถิ่นให้มากขึ้น เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริง ว่าร่างพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่ ไม่มีส่วนใดที่เกี่ยวกับการทำไร่ การบ่มใบยา และการค้าใบยาสูบเลย